สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาพร ท่าโพธิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/5กลุ่มที่ 1 โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม ยินดีที่จะพูดสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องนำพาชาติพ้นวิกฤตจากภัยยาเสพติดในยุคออนไลน์ ปัจจุบันปัญหายาเสพติดนั้นมีเพิ่มมากขึ้น เป็นบ่อเกิดทำให้สังคมนั้นวุ่นวายเป็นอย่างมาก เนื่องจากคดีความต่างๆในปัจจุบันส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็นปัญหามาจากยาเสพติด ยาเสพติดคือสารที่เมื่อเราเสพเข้าร่างกายแล้วจะทำให้ร่างกายของเราทรุดโทรมและเกิดอาการอยากเสพอีก และเมื่อไม่มีเงินที่จะซื้อสารเสพติด จึงเกิดคดีฆ่าชิงทรัพย์ ลักทรัพย์ตามมา ยาเสพติดมีฤทธิ์กดประสาท กระตุ้นประสาท และหลอนประสาท มีฤทธิ์ผสมผสาน ซึ่งแต่ละประเภทแล้วล้วนแล้วแต่เป็นผลเสียต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ถึงแม้ในปัจจุบันจะมีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมากเท่าไหร่ แต่จะซื้อยาเสพติดนั้นง่ายกว่าเดิม เราจะสามารถซื้อได้ง่ายในโลกออนไลน์ ชาติจะพ้นวิกฤตภัยยาเสพติดได้นั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกส่วน โดยเริ่มจากจุดเล็กๆ เช่น สถาบันครอบครัว ไปหากลุ่มใหญ่ๆ ในระดับประเทศ โดยจะต้องปูพื้นฐานที่ดี เปรียบเสมือนการสร้างบ้านจะต้องแข็งแรง เช่นเดียวกัน จิตสำนึกของเยาวชนจะเป็นบ่อเกิดที่ดี ได้รับการปลูกฝัง ปัญหาส่วนใหญ่ของสังคมไทยในปัจจุบัน คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น โดยพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่ขาดความรู้ทักษะในการใช้เทคโนโลยีทำให้มีช่องว่างในการดูแลบุตรหลาน เมื่อเด็กๆไม่ได้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ จะกระทำสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่คาดคิดด้วย สิ่งที่อยากรู้อยากเห็นอยากลอง สิ่งที่ไม่ดีเกิดโอกาสขึ้นได้ง่ายยิ่งกว่า อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีเหล่านี้จะไม่สามารถระงับการใช้งานได้ จำเป็นต้องใช้งานได้หลายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเปรียบเทียบกับเด็กสมัยก่อนอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ได้ตลอดเวลา วิธีแก้ปัญหาให้ดีมากยิ่งขึ้น จะต้องรู้ว่าลูกหลานกำลังทำอะไร ไม่จำเป็นต้องเก่งด้านเทคโนโลยี แต่ต้องรู้จักการใช้เทคโนโลยีลูกหลานของท่านให้เหมาะสม และต้องรู้จักพฤติกรรมของลูกหลานเป็นประจำ นอกจากลูกหลานจะอยู่ในสายตาแล้ว ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีงามให้กับครอบครัวอีกด้วย และสายสัมพันธ์อันดีงามนี้จะทำให้ความรักและความห่วงใย เวลาคิดจะทำอะไรไม่งามก็จะรู้สึกกลัว จะทำให้ครอบครัวเสียใจและไม่ทำสิ่งนั้นอีก จากการสำรวจข้อมูลศูนย์คุณธรรม ร่วมกับคณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติด วิธีทำให้เด็กและเยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดได้นั้นมี4หลักง่ายๆ ต้องทำคือ 1. ต้องมีอนาคตที่ดี เด็กและเยาวชนเมื่อโตขึ้นจะเป็นอนาคตของชาติ และก็ต้องสร้างอนาคตด้วยตัวของเขาเอง จากการทำงานที่ซื่อสัตย์สุจริต 2. ต้องมีคุณค่า เด็กและเยาวชนต้องการความยอมรับจากสังคม เราจะต้องพัฒนาและให้เขารู้จักตัวตนของเขาอีกด้วย 3. ต้องมีทักษะ เด็กและเยาวชนต้องมีทักษะในการใช้ชีวิต รู้จักคิด รู้จักทำ รู้จักแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง และรู้จักปกป้องตัวเอง 4. ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี เด็กและเยาวชนต้องเป็นแบบอย่างที่ดีที่สามารถนำพาไปเป็นแนวทาง และเป็นตัวอย่างที่ดี ดังนั้นเด็กและเยาวชนจะห่างไกลยาเสพติดได้นั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนและสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติดให้เด็กและเยาวชนในยุคออนไลน์ เราสามารถดำเนินการไปในทางที่ดี และจะต้องรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด และนำพาตัวเองออกจากสิ่งไม่ดี เมื่อนำพาชาติพ้นวิกฤตภัยจากยาเสพติดในยุคออนไลน์ ยาเสพติดคิดร้ายทำลายชาติ จะพินาศทำลายไม่ผ่องศรี นำพาชาติพ้นวิกฤตสิ่งไม่ดี เราจะต้องมีภูมิคุ้มกันชาติที่ปลอดภัย ขอบคุณค่ะ